Fuck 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 around, get wiped out.
Out, cause.
กราบสวัสดีครับผม อ่าวันนี้นะเรามาทำอ่า ทำอะไรก็ไม่รู้อยากรู้ค่อยไปดูเองตอนนี้เนี่ย กำลังรื้อ สำหรับใคร อยากมีแนวคิดอยากจะทำอะไรประมาณนี้ ให้มาดูคลิปนี้นะทุกคน โอเคก็คือว่ามีเรื่องมันมีอยู่ว่า มันทำได้ทุกมันทำได้ทุกคันไม่จำเป็นต้องรถทำเครื่องนะ อ่าเอาแบบง่ายๆเอามันมีเรื่องอยู่ว่าผมน่ะ ชอบขับรถไกลๆใช่ไหมแล้วก็น้องมันเป็นขับรถ ที่ทำเครื่องมาแล้วเครื่องมันมีความร้อนสูง เออแล้วทำยังไงล่ะ จะให้มันระบายความร้อนออกจากตัวเครื่องและให้อุณหภูมิของรถมันลง เออมันก็มีคนทำมาอยู่แล้วแหละแต่ เราก็อยากทำบ้างเราไม่ได้ก๊อปนะแต่เราจะทำตามอ่ะ แต่ทำในรูปแบบของผมเอง ที่ประหยัดเงินลงมาอีกเขาว่าของเขาน่ะ ลำทำราคาสูงเพราะต้องเชื่อมข้ออะไรต่างๆนะโอเค ก็คือทำที่ระบายความร้อนนั่นเองนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวผมให้ดู สิ่งที่ผมสั่งมาใน อินเทอร์เน็ตอ่าโอเคเดี๋ยวไปหยิบของแป๊บหนึ่ง ปั๊บ มาแล้ว นี่ไง ผมสั่งมาในราคายี่สิบห้าบาทนะครับทุกคน อันนี้ ก็คือตัว ที่จะไปขันเข้ากับ ฝาหน้าแล้วก็ต่อสายยางให้มันระบายออกไปนะปกติมันไม่มีโอเคเราไปดูกันเลย โอเคครับท่านผู้ชม อ่าตอนนี้ก็ ถอดก่อนถอดก่อน ถอดก่อนอันนี้คือของร้อยสิบนะถ้าของร้อยยี่สิบห้าก็จะอีกรูปแบบหนึ่งของเรียบร้อยก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งแต่ร้อยสิบอ่า เขาทำอย่างนี้กัน เอาแล้วเด้อ ได้ป่ะ ขันสองสองน็อตสองตัว อยู่ข้างฝาแหละโอเค โอเคครับทุกผู้ชม ถอดเอ้ยเฮ้ย ถอดเรียบร้อยนี่แหละ ฝาละสิบนะ ก็ประมาณว่าจะ เจาะอะไรประมาณนี้ เนี่ย เจาะอะไรนี้ เนี่ย เอา อ่า สว่านเจาะลงไป อ่ะโอเคไปเจาะกันดีกว่า ไป ตามช่างเอ
Two thousand years later.
เจาะใหญ่ โอเคครับ นี่ก็ทำการเจาะเรียบร้อยไป ตาบเกลียว แล้วก็เนี่ยจะเป็นในรูปแบบเนี้ย ตาบเกลียว ตาบเกลียวตัวนี้นะ แล้วก็ขันเข้าไป แล้วก็เอาสายแรงดันอากาศเนี่ย มาใส่นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค ถ้าคิดว่าระบายอุณหภูมิยังไม่ดีก็เจาะเอาอีกรูข้างล่างแล้วกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะผมไว้เจอกัน โอเค บ๊ายบาย